คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมวันนี้ผมนำเสนอสามแนวทางนะครับเริ่มจากแนวทางแรกครับแนวทางเลขล็อกชลบุรีครับ บอกว่าล่างอย่างเดียวครับท่านผู้ชมเพิ่งวางครั้งแรกที่แรกนะครับที่ช่องเจาะเลขรวยนั่นเองครับเลยไม่มีข้อมูลเก่าเทียบให้ลองติดตามลองดูนะครับท่านผู้ชมนะเผื่อว่าแนวทางจากท่านจะมาดีครับท่านผู้ชม สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับแนวทางเลขล็อกชลบุรีครับล่างอย่างเดียววิ่งสี่ครับ สี่สาม สี่หก และก็ สี่แปด จัดมาให้ สามชุดสามหางนะครับแนวทางเลขสี่ฮะผมได้มีโอกาสคุยกับท่านอยู่นะครับท่านบอกว่าแอดคมถ้ามีโอกาสมาบ้านพี่นะชลบุรีนะฮะช่วง ปลายปลายเดือนนี้พี่จะเขาเรียกว่าไหว้ตรุษจีนไหว้ตรุษจีนนะฮะแล้วก็ช่วงกลางๆเดือนเนี่ยจะเริ่มทำขนมแล้วนะทำขนมที่บ้านท่านทำขนมขายด้วยทำขนมขนมเทียนนะฮะท่านบอกว่าขนมเทียนไส้ ไส้เค็มไส้หวานแล้วก็ขนมเข่งแบบนี้ถ้ามีโอกาสมามาหาพี่นะเดี๋ยวพี่จะพาชิมขนมเทียนขนมเข่งรสเด็ดว่างั้นนะครับขอบพระคุณอีกครั้งนะครับคุณพี่ท่านเจ้าของแนวทางเลขล็อกชลบุรีนั่นเองนะครับถ้ามีโอกาสผมจะไปหานะครับพี่แต่ก่อนอื่นนั้นลุ้นนะฮะลุ้นว่าเลขจะเข้าหรือเปล่าครับแนวทางเลขสี่นะครับ สี่สาม สี่หก และก็ สี่แปด ขอบพระคุณอีกครั้งครับผมเอาละฮะต่อไปเป็นแนวทางจากพันธมิตรใหม่ท่านที่สองครับนะฮะท่านเจ้าของแนวทางเลขเด็ดกทมนั่นเองนะครับนี่ก็เพิ่งวางครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมที่แรกที่ช่องเจาะเลขรวยครับลองติดตามดูครับท่านผู้ชมเลขเด็ดกทม สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ครับบนอย่างเดียววิ่งแปดครับท่านผู้ชมจัดมาให้สามชุดสามหาง สองแปด เจ็ดแปด และก็ เก้าแปด ครับนะฮะ ผมก็ได้คุยกับท่านอยู่นะฮะว่า จริงๆท่านไม่ใช่คนกทมหรือท่านกรุงเทพโดยกำเนิดนะท่านเป็นคนอีสานบ้านเรานี่แหละแต่ว่าไปทำงานที่กรุงเทพนะฮะ ก็ส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชมคน ทางจังหวัดอื่นก็ไปทำงานที่กรุงเทพกันเยอะนะครับรวมทั้งท่านเจ้าของแนวทางเลขเด็ดกทมด้วยครับขอบพระคุณพี่มากนะครับนะฮะผมเองก็ดีใจครับที่ผมมีพันธมิตรเยอะนะหลายท่านไลน์เข้ามาและก็มีเลขจากพันธมิตรผมอีกหลายแนวทางที่รอออกอากาศอยู่ไม่รู้ว่าผมจะออกอากาศทันไหมครับท่านผู้ชมเพราะว่าอากาศมันเย็นผมก็ทำงานยากครับท่านผู้ชมครับ อากาศมันเย็นหนาวเย็นครับเอาเป็นว่าช่วงนี้แอดมินนี่ทำงานลำบากครับท่านผู้ชมเอาละฮะขอบคุณท่านเจ้าของแนวทางเลขเด็ดกทมด้วยนะครับผม ส่งท้ายครับท่านผู้ชมส่งท้ายด้วย แนวทางจาก FC เชียงรายครับ พันธมิตรผมทางภาคเหนือก็เยอะนะฮะ อยู่ทางภาคเหนืออยู่เชียงใหม่เชียงรายก็เยอะรวมทั้งเพื่อนผมด้วยอยู่ทางทางภาคเหนือก็เยอะบางท่านก็อยู่ลำปางนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรุ่นพี่นะฮะนะฮะเป็นรุ่นพี่ผู้หญิงเป็นคุณแม่ผู้หญิงบางท่านนั้นเป็นอาจารย์สอนพิเศษก็มี นี่แหละฮะผมก็ดีใจนะครับ นะที่คนทางภาคเหนือก็เขาเรียกว่ารักและเมตตาแอดมินคมสันนะครับบางท่านนั้นส่ง อาอาหารมาให้นะฮะอาหารแห้งก็มีอาหารทางภาคเหนือก็มีนะอย่างพี่ท่านนี้นะครับนะแนวทางจาก FC เชียงรายท่านก็เคยส่งอาหารมาให้ผมนะฮะขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผมนะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมครับ นอกจากจะส่งอาหารมาให้แล้วยังส่งตัวเลขมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมแนวทางจาก FC เชียงรายครับสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่นสองกับแปดครับสองเจ็ด สองแปด เจ็ดแปดชุดสามตัวครับแปดสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองแปดครับท่านผู้ชม นะผมลองนำมาเทียบกับแนวทางจากเลขเด็ดกทมครับ จะชนกันที่แนวทางเลขแปดนะครับชนกันที่สองแปดแล้วก็เจ็ดแปดครับ นะผมก็มองว่า นะแนวทางเลขสองเลขแปดนั้นตัวผมเองก็ชื่นชอบไปในทิศทางเลขบนนะครับเหมือนที่ เลขเด็ดกทมบอกว่าบนอย่างเดียวนั่นเองครับคุณผู้ชม นะทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับคุณผู้ชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบพระคุณพันธมิตรทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ทุกๆคนนะครับนะพันธมิตรใหม่ที่ ทยอยส่งข้อมูลเข้ามานั้นถ้าผมออกอากาศไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่คุยไว้นะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวผมผมทำงานลำบากครับคุณผู้ชม มันรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเหมือนเหมือน หน้าร้อนอะไรอย่างนี้นะฮะหน้าหนาวเนี่ย มันเป็นอะไรก็ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะอากาศดีแต่ว่าเป็นอุปสรรคเอาละครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมและพันธมิตรนะครับแล้วก็นะหวังว่าพันธมิตรหน้าใหม่นะฮะที่นำเสนอนั้นจะอยู่ในอ้อมกอดอ้อมใจของท่านผู้ชมนะครับลุ้นและให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะครับนะว่าเลขจะเข้าหรือเปล่ายังไงก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมนะขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้มีพระคุณทุกทุกท่านนะครับที่ไม่ทอดทิ้งแอดมินคมสันไปไหนนะครับยังติดตามผมอยู่ตั้งแต่ที่ผมทำช่องแรกๆเลยจนถึงทุกวันนี้หลายท่านก็ยังไลน์ติดต่อมาคุยกับผมอยู่นะฮะ บางท่านก็นะครับ นะอย่าง วันเด็กที่ผ่านมาก็มีการให้ของขวัญวันเด็กลูกผมด้วยต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับก่อนนะพี่น้องเด้อโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ